รีวิวที่พักบนบานาฮิลเวียดนามจำเป็นต้องนอนค้างไหม ต้องซื้อตั๋วยังไง คลิปนี้มีคำตอบ Jigab พาเที่ยว
อยากไปอยากไป
มาจองโรงแรมผ่าน tripcom บนบานาฮิลจะมีโรงแรมเดียวคือโรงแรม
บน
Mercure ดานังเฟรนช์วิลเลจสามารถค้นหาในทริปก็คือได้ราคาดีมาก
ส
แล้วนำใบจองที่ได้มายื่นที่จุดขึ้น cable car ได้เลย ตั๋ว cable car จะได้ราคาที่ถูกกว่า ซึ่งรวมค่าขึ้นกระเช้า ค่าเข้าสวนสนุกต่างๆ แล้ว จากจุดเช็คอินด้านล่าง นั่ง cable car ขึ้นไปประมาณ สิบห้า นาที เขาได้ชื่อว่ายาวที่สุดในโลก วิวคือสวยมาก ด้านบนจะมีโรงแรมเดียวแต่มีหลายตึก ประเภทของห้องจะต่างกันไปในแต่ละตึก อย่างห้องนี้เป็นห้อง twin room จะได้อยู่ตึก สาม พื้นที่กว้างมากเลยห้องน้ำมีแยกเปียกแห้ง
ห้อง
มีแอร์ฮีเตอร์ไดร์เป่าผม
มี
มองออกไปนอกหน้าต่างเหมือนอยู่ท่ามกลางหมู่บ้านฝรั่งเศสนี่คือห้องอาหารเช้าเมนูมีหลากหลายให้เลือกรสชาติดีเลย
และ เมนู
และข้อดีของการนอนบนนี้ก็คือ
และ
ได้เดินถ่ายรูปแบบชิลๆคนโล่งคนที่มาแบบ
เพราะ
one day trip จะอยู่ประมาณแปดโมงเช้าถึงหกโมงเย็นเท่านั้น เราจะได้ถ่ายสะพายมือแบบคนโล่งๆ ต่อคิวเข้า Pop Mart เล่นสวนสนุกได้อย่างสบายใจ แถมบรรยากาศตอนกลางคืน